ค่าเฉลี่ยเลขคณิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิษา สุวรรณสิงห์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 เลขที่ 19 วันนี้ดิฉันจะมาสอนเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิต ครูผู้สอนนายชนินดี ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ค33101 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ 2. เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจขั้นตอนการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิต Arithmetic mean ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นการนำข้อมูลที่มีทั้งหมดมาเฉลี่ยกัน เพื่อที่จะได้ออกมาเป็นตัวแทนของข้อมูลกลุ่มนั้น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกใช้อย่างแพร่หลายในแต่ละกรณี แต่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่เหมาะกับข้อมูลที่มีการกระจายตัวมาก เพราะจะทำให้ตัวแทนของข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช้สัญลักษณ์แทนคือ x bar จะได้สูตรว่า x bar เท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด หรือ x bar เท่ากับซิกม่า x หารด้วย n จากโจทย์ 52 64 73 67 80 61 75 43 98 จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต จากสูตร x bar เท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด เราจะมาหาผลรวมของข้อมูลทั้งหมดกันค่ะ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหาได้จาก 52 บวก 64 บวก 73 บวก 67 บวก 80 บวก 61 บวก 75 บวก 43 บวก 98 จำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะ 52 คือตัวที่ 1 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เราจะได้ x bar เท่ากับ 613 หารด้วย 9 เมื่อนำ 613 หารด้วย 9 จะได้คำตอบว่า x bar เท่ากับ 68.11 คำตอบของข้อนี้ก็คือ 68.11 ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย หากไม่เข้าใจเนื้อหาสามารถค้นหาความรู้ได้จากช่องทางอื่นๆได้เลยนะคะ Thank you for viewing.